修正白帝拳。
天差残月。
เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls อีกเช่นเคยนะ อ่า ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามถึงเวลาสมควรแล้ว ผมมี หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะ ก็เปิดได้ เจ็ด step พอดี แล้วก็เปิด อ่า step ธรรมดาอีก เนี่ย อย่างละหนึ่งตัว อีกครบ เจ็ด step เหมือนกัน กาชานี้ผมจะเปิดแค่ใน rate มันนะฮะ เพราะว่าหลุด rate ไปคือค่อนข้างที่จะอันตรายและเราต้องเปลืองเพชรประมาณ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะอันตรายมาก เพราะมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะ ซึ่งมันอันตราย ซึ่งเอาเป็นว่าเปิดแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวรอรอบหน้าดีกว่า เพราะว่ามันต้องวนเวียนมาอยู่เรื่อยๆแหละ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเรามาจัดกันที่หนึ่ง step ก่อน step ที่สอง เพราะว่า step แรกฟรีเปิดไปแล้วไม่ได้ step ที่สองผีเสื้อสองตัวฮะ สีทองไม่มีอะไร กิมจอ step ที่สามครับ ผีเสื้อสามตัว สีทอง ได้รูปี้ step ที่สี่ผีเสื้อหนึ่งตัว สีขาว ไม่มีอะไร step ที่ห้าครับ ผีเสื้อสองตัว สีขาว ไม่มีอะไรเช่นกันครับ ต่อไปเป็น step ที่หกก็ไม่มีอะไร และ step สุดท้ายในการเปิดหนึ่งครั้งนี้นะฮะสีทอง สำหรับการเปิดหนึ่งครั้งก็เป็นได้แค่สี่ดาวนะ สำหรับกาชานี้อาดวงจะไม่ค่อยดีเลย ต่อไปการเปิดหลักฮะ step ที่สอง สำหรับ เจ็ด สเต็ปนะครับ จะการันตีใน อ่า สเต็ปที่หก สเต็ปที่เจ็ดมีโอกาสออกสูง แต่ก็ไม่ได้การันตีนะ สเต็ปที่เจ็ดอาจจะไม่ออก ต่อไปเป็นสเต็ปที่สามครับ สองสเต็ปผ่านไปยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีตัวหรือว่าจะลุ้งเลยนะ สามไม่มาครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นช่วงที่แบบ อืม เค็มสุดๆ อ่ะ สเต็ปที่สี่ครับ สีทอง ไม่ปฏิเสธ สักหน่อยเหรอ หนึ่งถึงสี่ สเต็ปไม่ออกเลยนะฮะ หลังจากการเปิดกาชาครั้งที่แล้วนู้นไปดวงโคตรดี สิบ สเต็ปออก สิบ สเต็ป แต่ว่าไอกาชานี้ หนึ่งถึงสี่ ยังไม่ออกเลยนะ อันนี้สเต็ปที่ห้าฮะ อ่า ไอเซนครับ ผมจะต้องได้ห้าดาวสามตัวแน่นอน แต่จะได้ตัวไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
難儀なこっちゃで、
ลำบากมากเลยล่ะ
いろんな
จะต้องแบบรับสิ่งต่างๆไว้
背負わなあかんやからな。
โอ้ แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่
これ以上ウェコムンドに干渉しないで。
ตราบใดที่เจ้าไม่ยุ่มย่ามกับฮูเอโกมโดพวกข้าก็ไม่จำเป็นที่จะ
私たちが敵対する理由はないわ。
ตั้งตัวเป็นศัตรู โอ้ย โคตรเกลือนะฮะ
自分のやってきたことを
ฉันไม่เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปหรอกนะ
しちゃいねえ。最初に切る死神はてめえにしとくべきだ。
ลุ้นกันครับ เรามาลุ้นกัน อ๋อ พอได้อยู่ฮะ ตัวนี้สกิลการเล่นดีอยู่นะ
貴様では私に。
การตีของเขาที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่สำหรับจินโจคุโกตัวนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวหน้าตู้ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่เราคาดหวังฮะ เราคาดหวังคือสองตัวหน้าตู้เนี่ย ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง สเต็ปนี้การันตีครับ
試したいことが山ほどあってね。
เอ้ย มายุริเหรอ
じっくり楽しもうじゃないか。
อ่า มายุริฮะ มาครับหนึ่งตัว แจ๋ว แจ๋วครับ แจ๋ว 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 มาแล้วหนึ่ง มาลุ้นกันในงินนะฮะ
試したいことが山ほどあってね。
ก็มายุริฮะ เดี๋ยวเอามาเปิดอ่าเบิกเนตเอา
じっくり楽しもうじゃないか。
โอเค มายุริสองฮะ งินจะมาไหม งินจะมาไหม โห ผมก็ถือว่ายังโชคดีฝ่าหลายคนนะ เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าจะเกลือมากๆถึงขั้นหน้าตู้ไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะ อันนี้คือผมได้หน้าตู้มาหนึ่งละ อ่ะ โอเค สเต็ปสุดท้ายที่ไม่มีการันตีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ผีเสื้อสองตัว บินไปเฉยๆ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ก็เรามาจะสรุปกันดีกว่า ตัวที่ผมได้ไปนะ ได้รับ เอ่อ ห้าดาว น้อยไปมาก โอเค มายุริสองครับ เกนโจคุโกหนึ่งครับ เนล หรือว่าเนเรลแดงหนึ่ง ชินจิหนึ่ง ทั้งหมดห้าตัว สี่ตัว แต่ว่ามีตัวซ้ำ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าเราได้มายุริมา แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตัวหน้าตู้เลย ผมจะรู้สึกว่ามันแบบเค็มจัดๆนะ โอเค ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าอาจจะเอามายุริมารีวิวให้ดูกันนะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ